ขึ้นอยู่ก็จะเป็น สะพานข้ามไปสู่ฝั่งเพชรบุรี บริเวณนี้ก็จะเป็นเอกมัย 40 ซึ่งเป็นช่วงสะพานข้าม ฟากไปอีกฟากหนึ่ง ชุมชนที่อยู่บริเวณนี้ก็จะเป็นชุมชนขนาดเล็กนะครับ ที่อาศัยอยู่ริม คลองแสนแสบ ซึ่งโดยทั่วไปก็ค่อนข้างจะเงียบสงบ ช่วงนี้เรือค่อนข้างจะวิ่งผ่านน้อยเพราะเป็นช่วงกลางวัน แต่ก็จะมีมาเรื่อยๆ ซึ่งคลองแสนแสบก็จะเป็น คลองที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสาร จากอีกฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งเพื่อ สะดวกในการเดินทางไปทำงาน สำหรับคลองที่ท่านเห็นด้านหลังก็จะเป็นคลองแสนแสบนะครับ ที่ เป็นคลองที่ขุดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งใช้เป็นคลองที่เชื่อมโยงระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกง ขุดในปีพ.ศ. 2380